โอเค
しっかり楽しむためにも
มาลุยกันนะครับ patch ใหม่มีอะไรบ้าง
予定を立てておきましょう。
ก็ดูกันดีกว่านะครับ มีอะไรให้เราบ้างไหม เข้ามา <laughs> ร้อยห้าสิบเพชร ก็ ก็ดี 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 มีอะไรอีกบ้าง support card ตอนนี้นี่ครับฮะเดี๋ยว มันเอาไอ้เม็ดลุงมาแล้วเหรอ ไอโย เดี๋ยวนะ
いらっしゃいませ。
ลุงมา เศษลุงมาแล้วฮัลโหล
どうぞご
เฮ้ย จริงปะเนี่ย เอาเศษลุงมาแล้วเหรอมึงมาเร็วจังอะตอนล่าสุดที่เขาบอกว่าจะปรับมันยังไม่มีนี่ หรือว่าผมอ่านไม่ครบวะและเดี๋ยว photo album ตรงนี้
たわしつかみ取り使いになってます。
สวัสดีครับ ถ่ายรูปได้ด้วย โอ้โห ระบบถ่ายรูปมาแล้ว ระบบถ่ายรูปก็มาแล้วอะตอนเนี้ย ต้องลองปั้นดู โอ้คือ hesitant patience มาทำไมเนี่ย looking good นี่ ใช่ เราสามารถดูได้แล้ว โอ้โห ดูดิ
Hey,
ความ เจริญอ่ะ
that's pretty good.
นี่คือกลิ่นความเจริญ ขึ้นมาปุ๊บดูได้เลยว่าเราจะตอบอะไร แล้วเราได้อะไร ใช่ไหมเอาไปแข่งหน่อยสิ มีอะไรแข่งได้ อันนี้มาคิเนนนะอันนี้มาคิเนน อุ้ย ไอโย มี มีเซตตารางแล้วคุณผู้ชม มีเซตตารางแล้ว แบบที่ว่าไปเซตแข่งว่าจะเอาแข่งอะไรได้ ไอผมไม่ได้ดูเลย ไอโย มีแบบนี้แล้ว เหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นเลย โอ้ my god ความเจริญฟ้าอันเนี้ยต้องเรียกว่าความเจริญน่ะเอ้ย อะไรอ่ะป้าเสร็จแล้วได้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร นี่คือ แชร์ทุกครับไอ้มัน มันอย่างนี้ได้ มันกดแชร์ แบบมีการแชร์แล้วครับ
いくよ。
เฮ้ย คุณผู้ชม Quick Mode โย่ Quick Mode สี่เอา resource ได้เลย
応援ありがとう。
โอ้ย ความเจริญ <laughs> ความเจริญอ่ะ This is ความเจริญ กด Quick Mode ได้เลยแบบไม่ต้องรอดูเป็นไงแล้ว Daily
デイリーレースでは、ムーンライトショーでは、マニーをたくさん獲得できますよ。
Multi Race เอ๊ะ Multi Race คือยังไงอ่ะ นี่คือ Daily Race ที่มี Multi Race
チャオ、みんなの先輩
โอ้
マルゼンスキーよ。
โอ้ โย่ กดทีเดียว แบบ โอ้โห ความเจริญ
倍さ せてね。
Trainer Card อะไรอ่ะ โอ้ Trainer Trainee Umamusume Support Card กับ photo แล้วคุณกดแชร์ Display Detail Info Your Card โอ้โห มีระบบตกแต่งอย่างนี้มาแล้วไง โชว์ Spark on Background ก็มาด้วย มี change outfit
一線を画す走り、
โอ้
お見せしますわ。
มี change outfit ตรงนี้ด้วย มีระบบเปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รูปแครอทมันเปลี่ยนไปไหมโอ้ มีแบบเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วจ้า ที่สามารถเซตได้ <laughs> เซตอีโมจิของไอ้บนนี้ได้แล้ว โอเค นะ มันเซตได้แล้วครับ โอเคเลย โอเคเลย น่าเป็นรูปนี้ เซตรูปได้แล้วครับ อีโมจิอะไรบนแคบนหัวนี้ไม่ใช่แค่แครอทอย่างเดียว โอเค